คุณเคยเจอผู้ชายในสเปคของคุณไหม หล่อจังเลยอ่ะ จมูกก็โด่งโด่ง ตัวก็หอมหอม ชอบจังเลยอ่ะ หูแต่งตัวก็ดูดีดูดี ตรงตามสเปคฉันทุกอย่างเลยอ่ะ
เออเออนี่แกชอบเขาใช่ไหม
หล่อขนาดนี้ ใครจะไม่ชอบเรา อาหารตาฉันเลยล่ะ
ชอบก็ไปบอกเขาสิลุยเลย
แกจะบ้าเหรอ ฉันเป็นผู้หญิงนะ จะให้ฉันไปจีบผู้ชายก่อนได้ไง ถ้าฉันกล้าป่านนี้คงมีแฟนไปนานแล้ว อีกอย่างฉันเจอผู้ชายหล่อๆ ก็ได้แค่เอาไปเพ้อแค่นั้นแหละ
ก็แกเป็นแบบนี้ตลอดไง แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนอย่างเขาสักทีแล้ว
เช่งสันหน้าเรากลับบ้านไปดูซีรีส์โอป้าหล่อๆกันดีกว่า
โอเคได้เลย
หลังจากวันนั้น ฉันก็เก็บผู้ชายคนนั้นไว้ในความทรงจำของฉันมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งฉันกำลังไป อย่าเร่งสิ อยากกินก็ต้องรอหน่อยนะจ๊ะ เออเออเขาเองเหรอ ถ้าฉันรู้ว่าต้องมาเจอเขาที่นี่ ฉันจะแต่งตัวให้ดีกว่านี้ ขอขอโทษนะคะ เสื้อคุณเปื้อนหมดเลยอ่ะ เออเดี๋ยวฉันชดใช้ให้นะ
ไม่ไม่ต้องครับ
เอองั้นเรามาแลกไลน์กันไหมคะ
ฮะ
เออคือคือว่าถ้าคุณมีอะไรติดค้างฉัน คุณก็ทักหาฉันในไลน์ได้
อ่าครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณยืนอยู่ข้างหลังฉัน ไม่รู้ว่าคุณซักเสื้อตัวนั้นหรือยังคะ ถ้าเกิดว่ายังซักไม่ออกยังไง ให้ฉันซื้อคืนคุณได้นะ
สวัสดีครับ เสื้อผมซักเรียบร้อยแล้วครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าผมมีเรื่องบางอย่างอยากจะบอกคุณ ว่าเพราะอะไร ผมถึงยืนอยู่ข้างหลังของคุณ จริงๆแล้ว ผมอยากจะเข้าไปขอไลน์ของคุณครับ
น่ารักจัง ทำไงดีถึงจะได้ไลน์เขานะ ไม่ได้ไม่ได้พลาดไม่ได้ ต้องเข้าไปขอไลน์เขาเดี๋ยวนี้
งั้นเราแลกไลน์กันไหมคะ
ฮะฮะ เฮ้ย เขาขอไลน์เราก่อน เขาทำไมน่ารักขนาดนี้
เราเชื่อเสมอว่าการที่เราพบกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ
แต่มันคือพรหมลิขิตที่ทำให้เราได้เจอกัน